ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ เราจะนำเสนอ 10 อันดับลายสักยอดนิยมของคนไทย วัฒนธรรมการสักลายบนผิวหนัง หรือที่เรียกกันว่าสักลายหรือสักยันต์ นับเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยที่มีกันมาอย่างช้านาน ดังปรากฏในภาพจิตรกรรมฝาผนัง ถึงแม้จะไม่มีหลักฐาน ยืนยันที่แน่ชัดว่าการสักครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ลวดลายการสักยันต์ต่างๆที่มีการดัดแปลงและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันของ คนไทยส่วนใหญ่ จะเกี่ยวข้องกับความเชื่อ โดยผู้ที่สักยันต์นั้นมักจะหวังผลทางไสยศาสตร์2อย่างคือ เมตตามหานิยมกับชาตรีโคงกระพัน ในปัจจุบันมีสำนักสักยันต์ตลอดจนมีอาจารย์หลายต่อหลายคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องนี้ มาดูกันว่า รอยสักใดคือรอยสักยอดนิยม ที่นิยมสักกันมากที่สุด อันดับที่ 10 ยันต์เก้ายอด ยันต์เก้ายอด เป็นยันต์ที่มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีและเป็นที่นิยมในหมู่นักรบสมัยโบราณ โดยมักจะสักไว้บริเวณท้ายทอย โดยเชื่อกันว่าผู้ที่สักยันต์เก้ายอดนั้นจะคงกระพันชาตรี ฟันแทงไม่เข้า ซึ่งผู้ที่ได้รับการสักยันต์เก้ายอดนั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมหมั่นทำบุญอยู่เสมอ อันดับที่ 9 ยันจิ้งจก ยันจิ้งจกหรือเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นจิ้งจกชั้นพรหม ตัวแทนแห่ง เสน่ห์ เมตตามหานิยมและเรียกทรัพย์ที่โด่งดังมานาน ตำแหน่งที่สักนั้นไม่จำกัด มีลายของจิ้งจกมากมายหลากหลาย รูปแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกมหาโชค ด้วนมหาลาภ แฝดมหาลาภตะขอเงินตะขอทองและเกี้ยวทับทองดำเป็นต้น อันดับที่ 8 ยันคู่ชีวิต หรือยันอสิสันติ หรือ พระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ เป็นยันที่มีพุทธคุณป้องกันศาสตราวุธทั้งปวง เชื่อกันว่ามีแล้วชีวิตอยู่คง เป็นยัน หนึ่งในตำราพิชัยสงครามที่ระบุไว้ว่า เป็นยันชั้นสูงหาค่าประมาณมิได้ อันดับที่ 7 ยันต์8ทิศ หรือยันอิติปิโส8ทิศ เป็นยันสารพัดป้องกัน108ที่ในอดีตผู้ที่ต้องเดินทางเข้าป่าหรือพระธุดงค์มักจะเขียนไว้ที่พื้นเสมอ เพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจ ตลอดจนแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไกลอยู่เสมอมากันที่อันดับที่ 6 ยันโภคทรัพย์ เป็นรอยสักยันต์ที่มีพุทธคุณไม่แพ้ใคร เด่นทางด้านโภคทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา มีไว้ไม่อดตาย ทำมาค้าขึ้น มีเมตตามหานิยม จึงเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ทำการค้าและธุรกิจต่างๆ โดยส่วนใหญ่มักจะนิยมสักไว้บริเวณท้ายทอย เช่นเดียวกับยันต์9ยอดอันดับที่ 5 ยันโสรสมงคล ถือเป็นยันอันวิเศษสุดกว่ายันทั้งปวง ผู้สักยัน นี้ไว้มักจะสักไว้ที่กลางหลัง ยันนี้ประกอบไปด้วยเลข3ชั้น ชั้นนอกลงด้วยเลข16ตัว รอบกลางลงด้วยเลข12ตัว ด้วยสูตรตรีนิสิงเห รอบในลงด้วยเลข6ตัว ด้วยสูตรจตุโรแล้วทำการลงอักขระเพื่อล้อมรอบยันทั้ง4ด้าน พร้อมว่าพระคาถาบารมี30ทัศอันดับที่ 4 ยันเสือเหลียวหลัง โดยทั่วไปยันเสือคือยันแห่งมหาอำนาจ ตบะ เดชะ และคงกระพัน แต่ถ้าเป็นยันเสือเหลียวหลัง จะมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมพ่วงมาด้วย เป็นเมตตาชนิดที่คนต้องหันมาเหลียวมองเรา จะสักบริเวณแผ่นหลังค่อนมาทางด้านล่าง นอกจากจะมีความสวยงามโดดเด่นแล้ว ยังมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เพราะดาราฮอลลีวูดชื่อดังแองเจลิน่าโจลีได้เดินทางมาสักถึงเมืองไทย ยันเสือเหลียวหลัง นี้เป็นเสือปางนารายณ์อวตาร ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม ร้ายกลับกลายเป็นดี แก้ฮวงจุ้ยต่างๆ อันดับที่ 3 ยันนะสำเร็จ หรือยันนะมหาสำเร็จ เป็นยันที่นิยมนำมาสักบริเวณต้นคอ แทนที่ยันเก้ายอด เพราะยันเก้ายอดมีอิทธิพลทางด้านมหาอุด ที่อาจส่งผลให้อุดเงินไปด้วย ยันนะสำเร็จจึงเข้ามาแทน เพื่อช่วยเพิ่มเมตตา ทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ กินไม่รู้สิ้น ช่วยเรื่องงานและโชคลาภโดยตรง อันดับที่ 2 ยันฉัตรเพชร เป็นยันที่มีลักษณะเป็นแถวเรียงลงมาแบบเดียวกับยัน5แถว แต่มีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาคือ มีโครงตาข่ายเชื่อมกันระหว่างแถว โดยปกติทั่วไปนิยมสักยันฉัตรเพชรไว้ตรงบริเวณไหล่ขวา ยันฉัตรเพชรนี้โดดเด่นด้านโชคลาภการเงิน แก้ดวงชะตาที่ตกต่ำและเสริมดวง ยันฉัตรเพชรค่ายกลนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานบริษัท ค้าขาย ผู้ที่มีบริวารเยอะ มีลูกน้องเยอะ มียันนี้ไว้เป็นตาข่ายครอบคลุมป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆ จึงเรียกได้ว่าเป็นตาข่ายเพชรหรือฉัตรเพชรนั่นเอง และอันดับที่ 1 ที่คนไทยนิยมสักกันมากที่สุด คือยัน5แถว ยัน5แถวยันนี้เป็นยันที่อาจารย์หนูกันไผ่คิดค้นขึ้นมาเอง เป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักมากเพราะแองเจลิน่าโจลีเดินทางมาสัก ทำให้คนในวงการบันเทิงของประเทศไทยและประชาชนทั่วไป เดินทางมาสักยันนี้กัน อาจารย์หนูกันไผ่ได้คิดค้นมาจากวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยแถวที่ 1 ช่วยแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย แถวที่ 2 หนุนดวงโดยตรง แถวที่ 3 กันคุณกันการกระทำ แถวที่ 4 ช่วยเรื่องโชคลาภความสำเร็จ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แถวที่ 1 เป็นเมตตามหาเสน่ห์ จบกันไปแล้วครับผมกับ 10 อันดับลายสักยอดนิยมของคนไทย ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไง ช่วยเม้นช่วยแชร์ แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน จะได้มีผลงานดีๆออกมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ